ที่ดินเพียงหนึ่งไร่อาจดูไม่มากมายนัก แต่หากมีการศึกษาจัดระเบียบกระบวนการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า สามารถสร้างรายได้ได้ และสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ด้วยการทำเกษตรผสมผสานพื้นที่หนึ่งไร่ จะมีการแบ่งการใช้สอยออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย และส่วนสำหรับปลูกพืชผลทางการเกษตร โดยได้มีการศึกษาของคุณวิรยุทธ์ศรีเรอจันทร์ นักวิสาหกิจชุมชนเพชรพิมาย จะมาแนะนำให้แบ่งพื้นที่หนึ่งงานสำหรับสร้างบ้านและบ่อเก็บน้ำ และพื้นที่เหลืออีกสามงานสำหรับการเพาะปลูก ซึ่งจะเน้นการปลูกพืชสามระยะคือ หนึ่ง ระยะสั้น สอง ระยะกลาง สาม ระยะยาว พืชระยะสั้นเป็นพืชที่ใช้ระยะเวลาในการปลูกสั้น เน้นเก็บไว้ทานในครอบครัว และหากมีจำนวนมากเกินความต้องการ ก็สามารถนำมาขายเพื่อเป็นรายได้ เพื่อนำมาจ่ายใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เนื่องจากเรามีพื้นที่น้อย จึงต้องวางแผนในการปลูก เลือกพันธุ์ผักที่เหมาะสม ได้ราคาดี ใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้คุ้มค่า เช่น ปลูกต้นพริก ต้นผักบุ้ง โหระพา เป็นต้น พืชระยะกลาง เป็นไม้ผล และผลไม้ระยะกลางที่ต้องอาศัยระยะเวลาในการปลูก อาจเก็บผลผลิตได้ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือตามฤดูกาล เช่น มะนาว มะพร้าว มะละกอ กล้วย มะม่วง เป็นต้น โดยรายได้ส่วนนี้จะเก็บไว้สำหรับชำระหนี้ เป็นเงินออม หรือเป็นทุนในการซื้อเครื่องทุ่นแรงต่างๆ เช่น ระบบน้ำ หรือเครื่องตัดหญ้า เป็นต้น และด้วยข้อจำกัดของเนื้อที่ เราจึงต้องเน้นทำให้ผลผลิตออกในช่วงที่มีราคาแพง เช่นการปลูกมะนาว ให้ออกลูกในช่วงหน้าแล้ง เช่นเดือนพฤศจิกายนและเมษา เราก็จะได้ราคาที่สูงขึ้น อย่างนี้เป็นต้น พืชระยะยาว เราเน้นเป็นกลุ่มไม้เศรษฐกิจที่ต้องระยะเวลาในการปลูกหลายปี กว่าจะสามารถเก็บเกี่ยว หรือใช้ประโยชน์ได้ เช่น ปลูกสักทอง ปลูกยางนา ปลูกไม้เต็ง ปลูกไม้แดง หรือไม้ประดู่ เป็นต้น โดยต้นไม้เหล่านี้ เราจะเน้นปลูกตามแนวเขตแดน หรือปลูกเป็นรั้ว เน้นปลูกช่วงฤดูฝน ซึ่งแนวชายแดนของพื้นที่หนึ่งไร่ จะมีความยาวมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตร หากเราปลูกต้นไม้ระยะสองเมตรต่อต้น เราก็จะได้ไม้เศรษฐกิจ แปดสิบ ต้นในช่วงระยะที่ไม้เศรษฐกิจเหล่านี้กำลังเติบโต พื้นที่ระหว่างต้น พื้นที่ระหว่างต้น เราก็สามารถที่จะปลูกมะละกอ แซมระหว่างกลางได้ เช่น มะละกอพันธุ์แขกดำ มะละกอพันธุ์แขกนวล มะละกอพันธุ์ต้นเตี้ย เพชรพิมาย เป็นต้น ในช่วงแรกในการเริ่มต้นนั้น รายได้เราอาจจะได้ต่อเดือนอาจจะเป็นหลักพัน แต่ในปีต่อๆไป เมื่อต้นไม้โตขึ้น ออกดอกออกผลมากขึ้น เราก็จะมีรายได้มากขึ้นตามไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าลืม เราควรที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรียบง่าย ที่สำคัญก็คือไม่ใช้จ่ายเกินตัว แถมท้ายด้วยข้อดีของการปลูกพืชในพื้นที่น้อย คือ หนึ่ง เราสามารถดูแลและควบคุมได้ทั่วถึง สอง เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเยอะ สามารถทำเองได้ภายในครอบครัวได้ สาม เนื่องจากมีมีพื้นที่ที่จำกัด จึงต้องปลูกพืชผสมผสาน ทำให้เรามีความเสี่ยงน้อย และการเริ่มต้นแบบเล็กๆ เมื่อได้รับผลตอบแทนที่ดี และมีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะสามารถที่จะขยายเพิ่มเติมได้นั่นเอง สวัสดีครับ